สวัสดีค่ะมาพบมาพอกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดกะเดินทางมาบ้าน คุณยายดวงเฮงถูกหวยทุกงวดนะคะ แอดก็จะมาแสดงความดีใจกับคุณยายเนาะค่ะ คุณยายก็โทรหาแอดแล้วล่ะค่ะเพิ่นกะถูกอยู่เนาะค่ะ แต่ว่า
นี่ค่ะฮอดบ้านแล้วแล้ว
กะบ่รู้ว่าเพิ่นถูกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า
สำหรับเรื่องนี้แอด
คุณยายนี่เล่ากับเล่าความฝันให้ฟังตั้งแต่แอดมาตามตอนแรก ๆ เลยเนาะค่ะ ที่ไปเบิ่งจอมปลวกแล้วคุณยายฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลขเก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม และตุ๊กแกกระห้องอยู่บ้านคุณยายนะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าได้เบิ่งคลิปก็จะจำได้นะคะ เดี๋ยวแอดพามา
โอ้ยคนน่ะเราฮอด
หาเล่าค่ะ นี่เนาะค่ะแล้วว่าต้นโพถ้าออก
โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำ
ถ้าใบสีแดงมันเราจะถือเลขแน่นอนแล้วก็มั่นใจคักเนาะค่ะ
ต้นโพธิ์สามสีพุ่นน่ะเรากำลังลดอยู่
โอ้เราโฮดอยู่บ่
อืมถ้ายอดออกเป็นสีแดงแล้วบอกว่าเราจะถูกเลข
จะถูก
ไหวตลอด
เราก็เบิ่งตามนี่น้ำเนาะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นโพธิ์
ย่างไปทางพุ่นอันนี้มันมีน้ำไปทางพุ่นไปทางพุ่น
น้ำ
ไปทางหนทาง
เขาไปใกล้ได้ป่ะเดี๋ยวนี้
มันน้ำมันนั่นนั่นเด้
ว่าเราหด
เรากำลังลด
นี่ละวะละว่าเป็นต้นมงคลเนาะค่ะ
น้ำต้นโพธิ์สามสี มาทางนี้ก็ต้นนั้นแค่บัง
ก็เห็นอยู่ดอก
ที่แรงว่ามือนั่นว่าได้เห็นยอดแดงเลย
โอ้นั่นน่ะ
โอ้ยคุณยายเราหด
ต้นไม้มงคลของคุณยาย
ล้างหน้าให้เพิ่นกัน
ค่ะค่ะล่างนาย
ล่างนาให้เพื่อนมาสั่น
ล้างหน้าให้เพิ่นกัน
เพิ่นก่อนว่าสัตว์ นี่ล่ะค่ะ ต้นโพธิ์สามสีแม่นบ่แม่
แม่น
คันออกเป็นใบออกสีแดง
สีแดงสีออกแดงแดงน้ำตาลน้ำตาลนี่แม่นละ
ค่ะ ใบสีแดงๆออกน้ำตาลน้ำตาลนี่แม่นโชคโลดเนาะแม่เนาะ
แม่นโป๊ะเลย
โปะอีหลี
โป๊ะ
เอาเฮห้ามนเข้าไปเจ้า
มันก็ไปเอาต้นโพไปที่น้องคนบางคนคนบางคนว่าบ่เห็นว่าได้สั้น
บ่
ว่าบ่เห็นว่าสั้น
เดี๋ยวไปเห็นมันไก่ติ
มันไก่ก็แค่ว่าสั้นเด้
ไก่มันเข้าไปยากค่ะท่านผู้ชม
โอ้ อันนี้ได้เข้าไปนี่ก็ได้นี่เดี๋ยวแม่ไปปิดหน้าก่อน
นี่ครับเห็นแล้วล่ะขยายได้แล้วแม่
นี่นะคะ คุณยายเราก็จะ
ต้นโพสามสีนะครับ
สังเกตต้นโพธิ์สามสีนี่น้ำเนาะค่ะ
คุณยายแล้วว่า ถ้าเป็นยอดสีแดงเนี่ยถูกหวยตลอดพี่น้อง
เมืองเด้อค่ะ
นะครับ
เอามาเมื่อนี้สิบแปดนาฬิกาเนาะ
มันก็เริ่มมืดแล้ว
เริ่มมืดแล้ว
เอายอดสีแดงนะครับ
วันเลขที่บ่ออกบัดใดแม่นเลขอยู่ในฝันคุณยาย กับ
กับกับแก้
อัน
กับกับแจ้ห้อง
ห้อง
ไปอันได้เที่ยวก้อนในเจ็ดศูนย์บัดนี้เพิ่นมาออกศูนย์เจ็ดเนาะ
จ้ะ
ว่าพากันเว้ากันอยู่
โอ้แต่ เก้าเจ็ดกันนี่แล้วล่ะแม่
หือ
เก้าเจ็ดกับซะแม่นตรงคักตรงแน่
ตรงคักตรงแน่สมาบ่ถือโอ้สมาบ่ถือหน่อยโอ้สมาบ่ถือ
ตรงจ้ะแม่
บ่ถือหลายค่ะ กระถือกระดีคือเก่าล่ะเนาะจ้า
ไปเข้าไปหาคุณแม่
เอาเดี๋ยวมานั่งพี่เด้อ
จ้า
จ้าโอ้
โอ้ยดีใจดีใจดีใจน้ำอีแม่หลาย
ป้าดผู้ใดก็ว่าไปตามคุณนั่นยายดวงเฮงให้แน่เราฝันว่าซื้อลอตเตอรี่เก้าเจ็ดนะว่าสั่นตามต่อให้แน่เด้อแอดว่าสั่น
ให้ละบ่า
เอาหมู่เพิ่นเบิ่งคลิปแหม่จ้า
ๆพี่น้องเพิ่นพี่น้อง FC ล่ะแม่
โอ้
อีแม่ได้หลายปานไหนจ้ะจ้ะ
ได้บ่หลาย
ได้บ่หลายค่ะ
การย่าเราซื้อเทละตัวสองตัว
เงินบ่หลาย
เงินบ่หลายผู้เฒ่าก็เอาเงินเดือนผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะไปซื้อถูกทุกงวด
อืม แม่น
แต่ที่ว่าถูกทุกงวดเราก็บ่ถูกหลายเราก็เว้าสู่ฟังอยู่
ถูกทุกงวด บ่ถูกหลายดอกอืม
แต่ว่าเราก็ถูกตลอด
ถูกตลอด
ตัวสองตัวเต็มที่กะ
นั่นล่ะ
คันเทนถึงทั้งบนทั้งล่างกะค่อยสิได้หลายแม่นไหมจ้า
แม่นอยู่ อะบ่ถูกหลายดอกถูก
ทุนน้อยงบ
เฮา
งบน้อย
น้อย
ก็ซื้อตามงบ
คันสิถูกหลายก็ย้านบ่มีกินไปหน้า
ค่ะ
เมื่อคืนกับแจ้ห้องว่าแม่
บ่
บ่ห้องมันบ่
ห้องห้องห้องมื้อวานนี้ อัน ห้องห้องมื้อวานนี้ตอนบ่ายๆ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ห้องคือเก่า
ห้องว่าจังไหนก่อน
มันห้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ว้าห้องหมู่บ้านเนี่ย
เจ็ดเก้า มื้อวานนี้ตอนบ่ายๆ
อืม
ตอนบ่ายๆ ปัดโท
เพราะว่ามื้อนั้นมันฮ้องจังไดก่อนตอน
มันห้อง เออ เออจั่งซี้มันค้างซะก่อนเด้
อ่ะ ข้างซะก่อน
จ้ะ
เจ็ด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 เก้า
โอ
จบ้เลย
อืม
เมื่อวานตอนบ่ายยังมาห้องเจ็ดเก้าบาทนี่
ห้องห้องบ่บ่มีแอร์มีเออนี่เจ็ดเก้าอย่างเดียว
บ่มีแอร์
โอ
ว้าโถ
้ เสียดายเนาะยายอ่า
บัดนี้อันแม่มันไปเห็นอันห้าศูนย์กับอันสามหางห้าสามตัวนี้ล่ะอืม
จำหาอ๋อคุณยายก็เลย ว่าหาศูนย์ศูนย์หานี่มันก็ตรงกับเลขบ้านเลขที่พยาบาลหมู่เก่าเนาะ
แม่นก็ว่ามันสิมาตอนนั้นเนาะ
มันก็เลยเป็นซื้อหลายโต
จ้ะ
ก็เลยเป็นซื้อหลายตัว
ค่ะ
ว่าทันได้ตรวจแต่ลอตเตอรี่นั่นล่ะ
อืม
ว่ามันมีอยู่บอกเก้าเจ็ดลอตเตอรี่คุณยาย
ว่าฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่
นี่คุณย่าได้ซื้อไว้อยู่ไหม
หือ
หรือมันฟันบอก
ฝันว่าไปซื้อ
แล้วฝัน
ตอน
ลอตเตอรี่
ดิ
มืออยู่หน้าเนี่ย
ฝัน
ฝัน
ฝันว่าซื้อ
บ่
ไป
แม่น
หางบ่ทันได้ซื้อ
หาเลข
บ่ทันได้ซื้อ ฝันว่าได้ไปซื้อ
อืม
ซื้อไว้จักใบละแม่แต่เดี๋ยวนี้ หลังจากฝันเราได้ซื้อไว้จักใบ
ลอตเตอรี่ อัน ไปซื้ออัน มันก็ได้จะเป่าหลงบ่
อืม
หลาย
ลงอีก
หลายหลายใบอยู่อืม
เราลืมลืม เราลืมจ้ะ
หลายใบอยู่บัดนี้มื้อเช้านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ลูกหลานเราตรวจให้
วัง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 ตะเวนบ่ายๆวังวังตะเวนประมาณบ่ายสองแล้วเขาเพิ่นเอาลอตเตอรี่ขอนแผงมาให้
ค่ะ
เอาลอตเตอรี่ขอนแผงมาให้อันที่ใบเพิ่น
ลอตเตอรี่คอนแผง
โอ้ยลูกชายเห็นแต่รอบบาดนี้
เอาบ่เป็นหยังดอกแม่
แฮงติดตามอยู่อันเขาเรียกเอาลอตเตอรี่ขอนแผงมาให้มันออกอีหยังหึลงดูเลขหน้ามัน เลขหน้าของแม่เนี่ยมันสี่มันสับกันไหม
ค่ะ
ของเขาเจ้ามันสองสี่สองบ่
เดี๋ยวจานนี้มีเยอะ
อ่าเลขหน้าบ่
สองสี่แปด
เขียนไว้เยอะ
มือเข้าปาก
เลขอันเลขท้ายน่ะมันสองแปดสอง
เลขหน้าไหม
นี่นี่จ้ะเลขหนามัน
เลขหน้ามันไหม
หกศูนย์หากับสองสี่แปด
นี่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 
จ้ะ
ของแม่มันสี่อยู่นี่แปดอยู่นี่สองอยู่พี่
โอ้สลับกัน
ค่ะ
แต่ว่าถือทั้งสามตัวแต่ว่ามันแห่งสลับตำแหน่งเนาะ
คือ สลับกัน
เกือบถือทั้งเลขหน้า
ว่า อืม อันเลขตัวนี้ อันงวดนั้นมันมันไปได้อันเจ็ดศูนย์เนาะบัดนี้เพิ่นมาออกศูนย์เจ็ดโอ้
จ้ะ ศูนย์เจ็ด แต่เก้าเจ็ดนี่บ่ฝันคุณยายฝันจำได้คักได้
อืม
อืม
ต่องวดต่องวดนี่แน่นอน
แน่เก้าเจ็ดเนาะ อย่าเว้าแห้งปันว่า <laughs> อยู่เถียงหน้าเฮาเนาะ
เถียงหน้า
ย่านมันย่านมันเคียน มันก็บ่เคียนเนาะ
บ่เขียนดอกแม่
บ่เขียนดอกจ้ะแต่เจ็ดศูนย์งวดนั้นยังบ่เขียน
อืม ว่า
บ่เขียนดอก
อืม
แม่นแม่นอันผู้บ่มีโชคเพิ่นก็บ่เอาคือเก่าล่ะแม่
เอ้าอันพวกอันนั่นซื้อเลขสามตัวบัดนี้อันลูกสาวโทรมาว่าอัน ว่าเลขอัน ว่าเพิ่นว่าเลขหกอันเก้าเจ็ดอันเจ้าคือว่าหนึ่งเก้าเจ็ดนั่นกูไม่ได้เป็นผู้เว้าเด้ว่าซั่นผู้อื่นเขาเจ้าเว้ามันเสียงเขาโทรศัพท์ว่าซั่นดอก
ค่ะ
อันนี้อันมันเอาไปคืนตัวมันก็ได้อยู่ดอกว่ามันมันก็เลยมาตัดซื้อสองตัวมันก็ได้อยู่ห้าตัวอยู่
จ้า
โทรมาถามแม่เจ้าได้หลายปานใดค่ะไปปากแห้งซั่นดอกว่าบอกลูกสาว
ทั้งเลขฝันเจ้าของเนาะ
อืม
คนถือบ่หน่อยเด้อ
คนถือหลายอยู่
แม่นจ้ะ
คนถือนำบ่หน่อยที่นี่เด็ก
ค่ะ มันเข้ากันกับวัดกุดแห่นำเนาะแม่เนาะ
แม่นมันเข้ากัน
เลขเข้ากัน
บัดนี้
มันเข้า
หลายอยู่
อัน
หลายทางอยู่
บัดนี้หมู่หมู่ไปผัวมันไปไหม ก็ไปหูจักมาอยู่ดีว่าเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็บ่ซื้อ
ค่ะ
โทรไปถามว่าบ่ซื้อว่าซั่นปล่อยผัวอยู่หั่น
อืม จ้ะ โอ้
บ่ซื้อ
307เนาะบนเนาะ
อืม
97 อืม ตรงเป๊ะเลยอย่างบ่ได้กลับ
อืม
เลขท้ายลอตเตอรี่สองตัว
โอ้ยอัน
อืม
เก้าเจ็ด
ในฝันเนาะ
ค่ะ
ย่างไปทั้งพุ่นเพราะว่าอันอันปูอยู่หน้าแม่เนี่ยเพิ่นอันแบบว่าเพิ่นอันจังไดเพิ่นแห้งอะนะ
ค่ะ
ฝันว่าไปพุ่นไปยืนอยู่ห้องเมียงเพิ่นเที่ยวเพิ่นเที่ยว
จ้ะ
เพราะว่าอันอยู่แถวนี้ย่ามขึ้นปงลงเลี้ยงขึ้นแม่นี่เป็นผู้เลี้ยงผู้เดียวหมดของเขตอันนี้เลี้ยงเลี้ยงปูนี่ผู้เดียว
อืม
จ้า
อืมวันนี้ก็ไปยืนอยู่หันละไปยืนอยู่หน้าอันละอัน เอาจะไปไสบ้านโอ้ยสิไปซื้อลอตเตอรี่เราจะซื้อลอตเตอรี่นี่ไปมันก็ไปเห็นไหมว่าสั่นคนน่ะเขาย่างวุ่นวุ่นอยู่คนว่าสั่นก็เลยลัดทงมาเนาะในฝันเนาะลัดทงมาแล้วมาหอนเฮียนเลยจะว่าแผงลอตเตอรี่เป็นแถว
อืม
ก็ยังขายยังเป็นงานเป็นหยังนี่
จ้ะ
ก็เลยย่างลงไปหันย่างลงหันก็ไปเล่งเบิ่งลอตเตอรี่เนาะอันเห็นมาทั้งหกตัวน่ะแต่ว่ามันก็ตาผู้เฒ่าเนาะมันบ่เห็นบัดเก้าเจ็ดมันวาบขึ้นมาจั่งสิให้เห็นรถแหม่
โอ้ ย
อืมวาบขึ้นมาเลยยางตกบักใหญ่เมืองเกิงเลยไหม
แม่นคุณยายก็เว้าให้ฟังสิละเมื่อแรกที่มา
อืมนั่นล่ะ
แม่น
ตาม
อืมอืม
แข็งว่าป้าคือตรงคักตรงแน่เนาะ
อืม
อืม
จังว่าผู้ใดมาก็ถาม
คุณยายน่ะย่านจะเว้าแห้งมันสิเคลื่อนติ บ่เคลื่อนคือดอกคุณยาย
มื้อเช้านี่ได้แม่นบ่เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็มาแวะนี่ล่ะก็บอกเขาเจ้าอยู่เด้อเลข
ค่ะ
แท้บ่แท้บ่อยู่บัดนี้ผู้ใดก็ว่าเป็นตาถือบ่ยายเดี๋ยวฟ้าวเด้อไปเบิ่งกกไม้ก่อนเขาเจ้าก็บ่จักว่าไปเบิ่งกกอิหยัง
อืม
อืม
จ้า
ไปเบิ่งใบไม้ก่อนเด้อว่าซั่นเอ้านำรถว่าซั่นแหล้ว
จ้ะ
อืม
บอกเขาเจ้านำรถ
ใบไม้มันสีแดงติ
มันเป็นลักษณะใดแม่กันจะถือ
มันก็องตรง
สีแดงแล้วก็ซื่นบ่
ชื่น
อืม
ชื่นแล้ว
อืม
มันก็สิสีองตรงซั่นนั่น
ไฟคุณยายก็ดับเด้อท่านผู้ชมฟิวขาดว่าซั่น
อืม
บรรยากาศก็ได้ได้
อืม
โอ้ได้แล้วเอา
มาแล้วบรรยากาศก็ได้
อืม
หลานเรากำลังเฮ็ดไฟให้
บรรยากาศนี่น่าจะห้องเนาะ
อืม
ตุ๊กแกเจ้าที่ไหม
กับแก้บ่ฮ้องให้
มันมาบ่ล่ะว่า
ห้อง
ได้ยินแน่น้อ
มาอยู่
ทางในเรือน
แต่ว่าในเฮียนมันอันนั้น
มันกระพริบอ่ะ
มัน
สตาร์เตอร์มันห่าง
อืม
ต้องซื้อสตาร์เตอร์มาเปลี่ยน
อันว่าอันอันไฟหม้องตู้เย็นมาแล้วบ่ติดแล้วบ่
เดี๋ยวบ่ยังบ่เบิ่ง
บ่เคยเป็นแม่นบ่คุณยายบ่เคยดับ
หือบ่เคย บ่
จักปีก็ได้
บ่เคยเป็นจักเที่ยเดะ
ป๊าดเอาแอดมินมาหาคุณยายไฟดับ
ว่ามันบ้านเลขที่บ่
บ้านเลขที่ซะล่ะ
เพราะว่าเหลือ
อันนั้น
สอง
บ้านเลขที่นะงูงูเขียว
สองหนึ่งหนึ่ง
งูเกี่ยวบ้านป้ายบ้านเลขที่
อืม
กับแก้ห้องออกไปแล้ว
นี่มาถือว่ามาตามตัวคนย้ายครั้งที่สาม
อืม
ครั้งที่แรกผมก็เจอคนย้ายเลขออกเจ็ดศูนย์
เราก็บอกอัน
อืม
ครั้งที่สองนี่คือมือนี่เลขออกศูนย์เจ็ดกับเก้าเจ็ด
กับเก้าเจ็ด
อืม
บัดที่นี่มืออื่นนับจากมือนี่ไป ไปฮอดวันที่สิบหกสิได้ตัวใดนั่น คุณยายยังพันได้ฝันเด้อเพราะว่ายังพันได้นอน
อืม
วันนี้ของเขาวันที่
วันที่หนึ่ง
ของของเลขของก็ออกนะ
แล้วก็เรียกของเขาออกนะครับ
มื้อแลงนี่ล่ะคันเพิ่นสิให้
ครั้งที่หนึ่งก็ถูก
กัน
ที่แอดได้เห็นนะครับเฮียพ่อรวยได้เห็นกับคุณยายครั้งที่สองก็ถูกนี่คือครั้งที่สองครั้งนี้นะครับศูนย์เจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับ
ตามต่อครั้งที่สาม
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเจ็ดศูนย์พอกับเล่าน่ะเรียกออกเจ็ดศูนย์
อืม
แต่ปีหกสาม
เออแต่ปีหกสามครั้งที่สองมาตามต่อเรานี่มาพอเรานี่ก็เลยออกศูนย์เจ็ดกับเก้าเจ็ด
อืม
มานี่ครั้งที่สามคืองวดวันที่สิบหก
มามามื้อนี้ไฟก็ดับ
หน้ามือนี้ไฟกระดับบ้านเลขที่สองหนึ่งหนึ่ง
เราว่าบ่เคยเป็นบ่เคยดับจักเทื่อว่าซั่น
บ่เคยจักเที่ย
หรือว่าเพิ่นสิบอกว่าบ้านเลขที่ใบให้แล้วบ่ฮึ
ย่าง อืม
ตองวดบ่
อันย่างออกย่างเข้านี่เอามือลูบไปเนาะ
ค่ะ
เอาย่าเอ้ย
ลูกพ่นบ่แม่
รูปพ่นปวก
ลูบเพิ่นเว้าเว้ากับเพิ่นเว้ากับเพิ่น
อืมลูกพ่น
ค่ะนี่พ่นปวก
มันพ่น
นี่พ่นปวกมันมืดนั่นเดี๋ยวเห็นจอมก้อมอยู่น่ะ
นี่สิไปรูปต้องวดใช่บ่แม่
หือ
นี่สิไปรูปเดี๋ยวนี้ครับซะ
อุ๊ยอย่าเว้า
ฮะอย่าเฝ้าแม่นบ่
อย่าฟ้าวว่าซั่นอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
แล้วว่าอย่าฟ้าว
เนาะบ่เฝ้าก็บ่เฝ้า
อย่าเว้า
อย่าฟ้าว
อืม
ยังมีเวลาอยู่ดอกเนาะจ้ะ
อืม
อืม
อย่าฟ้าวมันสิลืม
เรื่อง
เลาเพิ่นสิสูนเพิ่นสิว่า
ศูนย์นี่ เก้าสิศูนย์เนาะ
ออกไปมื้อนี้มึงสิมาเอาของกูอีกบ่มัน
คือสิเอาไว้แท้ติ
แต่คุณยายนี่ ถูกว่าแม่นคุงวดเนาะจ้ะ
แสดงว่าภูมิเจ้าที่ดี
นับลง
ภูมิบ้านคุณยายดีป่ะ
นับลง นับลง
โจรไทบ้านเอิ้นเจ้าแม่ติ
อืม
แม่นอยู่ไทบ้านคุณแม่นี่ล่ะ
กายออกกายเข้าเฮ็ดหยังเจ้าแม่โลดน่ะ
จ้ะ อืม
อืม
ไทบ้านเล่าไทบ้านนาซ่ายนี่ล่ะ เป็นคนบอกเข้ามาเนาะ
แม่น
ว่าก็ย้อนว่าคุณยายถือเลขทุกงวด
อืม
รู้จักญ้อน
ก็เลยได้นำมา
อืม
เนาะจ้ะก็สมไทบ้านเอิ้นเจ้าแม่หั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าเฮามาพอปุ๊บเพิ่นปล่อยให้งวตัวแรกก็คือเก้าเจ็ดเลยเนาะ
เก้าเจ็ดเลย
เก้าเจ็ด คลิปแรก
อืม อืม
คลิปที่ไปหน้ายางน้ำก้นกันไปหน้าไป
กับพากันไปกองก้นกองก่อนหน้าแล้ววันนี้มุดเข้าไปแน่ ใต้แป้นเนาะจ้าคุณยาย
อืม
ใต้เถียงนาน้อย
อืม
ไปหมุนไปส่องจอมปลวก
บัดนี้ อั่น สิไปงัดแป้งเถียงนาออก
ค่ะ
สิไปงัดออกแล้วบัดนี้อั่น
ให้เพิ่นขึ้นติ
อันถ่ายรูปเบิ่งแล้วมันไหล่ก็เป็นไหล่เนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
อันคอก็เป็นคอเนาะแต่ว่าหัวเพิ่นบ่มีนะ
ครับ ครับ
หัวเพิ่นบ่มี
ก็เลย
คือจัง
อาจจะฆ่าแป้น
อาจสิคาแป้ง
เอาคันเอาแป้นออกหัวเพิ่นก็จะโผล่
อืม บัดนี้อัน อัน อันโพนน้อยหนึ่งเพิ่นคือจั่งยกมือแหนเบิ่งหน้าจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
จ้า
อันโพนน้อยหนึ่งเพิ่นคือเฮ็ดจั่งซี้
ค่ะ
แล้วมันกินใจอยู่หม้องนี้ล่ะเดี๋ยวนี้มัน
จ้า
ค่ะ
คาใจ
คุณ
อืม
อยู่เนี่ย
ยายเลยค่าใจ
อืมมันคาใจ
อืม
กับบ่แน่คันเฮาไปเฮ็ดงวดนี้อาจจะได้สามตัวตรงๆก็ได้เนาะจ้า
อืม บางดำนาแล้วหั้นย่างไปอัดน้ำเนาะ อัดน้ำคันแท้อัดน้ำท่อมันสิไหลลงมาทางอันอันหม้องอัน แต่มันออกจากน้ำมันเพิ่นเอาฟืนไปกองที่มันเพิ่นเป็นโพรงทางนั้นเนาะดิ้นอยู่บัวบัวอยู่จักแม่นหยังย้านก็อวยขึ้น
อืม
อืมจักแม่นหยังบัดเขาเจ้าไปเห็นอั่นเขาเจ้าว่ามันพาดคันแท้ครึ่งหนึ่งอยู่เขียวเหย้าๆอยู่ซั่น
อืม นี่
อืม มีคนไปเห็น
เพิ่นว่า มีคนไปเห็น
จ้า
เขียวเหี่ยวๆบ่แมันงูแล้วแม่
จั่งว่า
บ่แม่นดอก
แม่นพะ
พ่อผีว่าซั่น
พู้นน่ะองค์ปู่องค์ย่าพญานาคแล้วบุ
แม่น
อืม
คุณแม่แห่งชื่อปทุมมาซั่น
บัดนี้มื้อหนึ่งเพิ่นแม่นงูมาเกี่ยวเหงาคา
แน่
กอคาเดี๋ยวหัดเข้า
จ้า
อืม
อืม
ก็ยังว่ามีแต่แนวแปลก
ค่ะ
เป็นแนวแปลกๆ
ๆอันงวดเนี่ยน่ะมีแต่แนวแปลกๆ
ครับ
จ้ะ
มื้อนั้นเพิ่นมากวาดอยู่หั้น
อืม
มื้อนั้นเพิ่นไปกวาดอยู่พู้นเหงาคาเพิ่นกอด
งูตัวนี้บ่ ตัวเดียวบ่
บ่บ่บ่แม่นคนละตัวตัวนั้นตัวใหญ่เดะ
ตัวใหญ่บ่แม่ที่กอด
งูหยังล่ะแม่
จักเบิ่งบ่ออก
ค่ะ
ย้านนั่งอยู่นี่ล่ะ
อืม
กอดมีอิหยังนำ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 ซั่นเดี๋ยวไปมันก็ฟันอยู่กับเหงาคาน
อืม
ก็เลยว่าเอ้ามันหยังคะนี่ว่าซั่นไก่ก็ช่วงพอไก่เนาะ
จ้ะ
ก็เลยบ่หัวซา
ครับ
อืมเลยบ่หัวซา
ยังบ้านเลขที่นี่ล่ะ จับตามองไว้
อืม
กับรอคุณยายฝัน
รอฝันอีก
รอคุณยายฟัง
อืม
แต่ว่าย่านแต่เฮาลืมล่ะ
ครับ
บอบอบันนี้บ่ลืม จะบ่ลืมเลยล่ะ
อืม
คุณยายหมดคุณยายหมดแนวเว้าแล้วบ่คุณแม่หมดแนวเราสู่ลูกสู่หลานฟังแล้วไป
ก็เดียว
หมด
เดี๋ยว
หมดแล้ว
แล้วแม่นบ่
ค่อยมาถาม
ค่ะ
เออคันหมดแล้วก็ลูกหลานก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณยายด้วยครับ
เราไม่เมื่อรุ่น
เด้อที่ให้แนวทางเด้อที่เราเลี้ยงสู่ลูกสู่หลานฟังนะครับอ่าเมื่อนี้ก็มาตามติดตามต่อมาเล่นกับคุณยายซื่อๆ
จ้ะ อืม
มาแสดงความ
อืม
เออ
ดีใจน้ำลาย
มื้อต่อไปคลิปต่อไปค่อยฟังว่า ติดตามคุณยายว่าคุณยายจะพาไปเฮ็ดจังไดนะครับ
อืม
ขอพี่น้องโชคดีนะครับ อยู่ในคลิปนี้นะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีโชคดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
จ้า
จ้า
ขอบคุณหลาย ๆจ้าคุณแม่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าคุณ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ
โชคดีจ้า
จ้าจ้า จ้า